บันี้วันที่23มกราคมพุทธศักราช2 5 6พาเป็นครั้งที่21ที่ข้าพเจ้านางสาวอาวิการหมดชัางขอถวายเสียงสวดสาธยายพประสูติพระปะริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นคุธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบ์บูชาแดา่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอซ สชุมนงเทวดาสมนันตาจักกะวารีสุอัตตราคัสสันตุเทวตาสัตธรมังมุนิราชสาสมนันตุสกมุขาทางสัเคกาเมจารูเปคิริคิอริสิกขะระตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตะรุวะนะตะรุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขตเตภุม,มาจย,ยันตุเทวาชลทะละวิสเมยัคขะคันธัพ,พนาคาติัต,ตาสันติเกยังมุนิวนะระ วจนางสาทัโวเมสุนันตุธรรมมาสวนสการโลอยยมพะทันตาธรรมมาสวนสการโลอยยมพะทันตาธรรมมาสวนสการโลอยยมพะทันตาบทที่สองบทบูชาพารัตนาตรัยอิมินาสกาเรณะพุทธาอภิปูชยามาอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามาบทที่สามบทกาพระรัตนาตรัยพรหังสัมมาสังพุทโธภะคขวาพุธังภะคะวันต an <te> <Overwatch Hayır> ังอภิวาทิ สวาสขาโตพระค wortha ธัาามโมธัมมังนัมมาส่างสุปฏิปันโนพระค w o r t h สาวกะสัง,งโฆสังฆังนัมมาทบทที่สี่บทสวดนามการสิทธิคาถาณโมพพต,ตัสสะพ,พระค wortho อรหะตัวสัมมาสัมสพุทธัสสะนาโมตัสสะพระค wortho อรหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพระค wortho อรหะตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตราสารณะ ขะมนาปาถาพุทธังสระนังขจามิทำมังสระนังขจามิสังฆังสระนังขจามิทุติยมปีพุทธังสระนังขจามิทุติยมปีทำมังสระนังขจามิทุติยมปีสังฆังสระนังขจามิตัิยมปีพุทธังสระนังขจามิตัิยมปีทำมังสระนังขจามิตัิยมปีสังฆังสระนังขจามิบทที่6บทสวดสัจจเกิริยาคถานณติเมสระนังอัญยังพุทโธเมสระนังวะรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพปทานณติเมสระนังอัญยังธรรมโมเมสระนังวะรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโห นัตถิเมนสระนังอันยังสังคมเนสระนังวรังอิเตนะสัจจวัชนนะโสติเมนหัวโตสัพพะทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสพระขวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณงสัมปันโนสกตโตโลกะวิทูอนุตารุกริสธรรมมสารดีสัทธาเทวมนุสานังพุทโธพระขวาติบทที่แปดธรรมานุสติสวอาขาโตพระขวัตตาธมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติบทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนพระขวัตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระ โนภควะโตสาวกสังโฆสาวิิปริปันโนภควะโตสาวกสังโฆยะที่ทางสตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุครา,าเอสะภควะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะรานโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกัสสาติบทที่ส0บบทรัตนสูตรยานีทัพูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเขสเพวะภูตาสุมาาภวันตุอะโธปิ ักกัจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกะโรธามานุสิยาปชายะทิวาจารโตจะหะรันติเยระลิงตัสมาหิเนรคขะอัปมาตตายังกิจิวิตังอิทาวาหูรังวาสัเพสุวายังรัตนางปณิตังณโนสัมัง อัตตถาคเตนะอิธัมปิพุทธทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิหุตุขยัมวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชคาสักกายมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมมติกิจจิอิธัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิหุตุยามพุทธเศถโถปริวันนะอีสุจริงสมาธิมานันตริกันยะมาหุสมาธินาเตนะสะโม นะวิชติอิธรมปิธามเมรัตนางปณิตงังเอเตนะสจเจนะสวัติหุนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหุนติเตทกขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิธรมปิสังเครัตนางปณิตงังเอเตนะสจเจนะสวัสวติหตุเยสุปายุตตามณะนะสาทัตเฮนะ นิกามิโนโคตะมะสาสะนำหิเตปฏิปัตาอมตังวิคยหะวิคัยหะสััธามุธานิพุติงพุชมานาอิทังปีสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวติมวลนตุยะถินทะขีโลปะทวิงสิโตสิยาจตุงพิวาเตพิอภิสังปะการมปโยตาถูปะมังสัพปุริสังวะทามิโยอริยสสจานิอเวจจะปะ ัดสติทมปิกสังเคนรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตอิโหตุเยอริยสัจจานินิภาวะยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจากิจจาปิเตโนติผู้สามปรมตานะเต พระวังอัฏฐมะมาทิยันติอธรรมปิสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสหาวัสทัสณนะสัมปัทายะตยะยสุธรรมมาชะหิตาพะวันติสกายะทิทิวิจิขิดชิตันจะสศีลพะตังวาปิยะทัตทิกิจจิจจตูหะปลายะหิจะวิปปมุตโตชะ จาพิฐานานิอัพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุกิจจาปิโสกรรมมังกะโรติปาปการกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอัพโภโสตสปติชะทายะอัพพตาทิตตปะทัสอุตาอิธรรมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ วนาปคุมเพยถาพุสิตะเคคิมหานะมาเสปัาธัมมสมีคิมเหตุถูประมังธรรมวรังอเทสัยนิพพานะคามีประมังหิตายะอิธรรมปิพุทธเถระตะัตนงปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุวโรวรัญยุวะระโโววราหะโรอนุตตโรธรรมะวะรังอเทสัยอิธรรมปิพุทธเถระตะัตนงปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนางปุราน,งนา,างนวังนัตถิสัมภวางังวิรัตตจิตายติเกภพะวัสมิงเตขีนะพีชาอาวิรุณหิสันทานิพันติทีรายทายัมัะ ปูอ,อิธรรมปิสังเครัตน,นังบณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานีทัพภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเตขตถาคตังเทวะมนุสสปูชิตังพทงุทธังนะมัสามะสุวัติโหตุยานีทัพภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเตขตถาคตังเทวะมนุสสปูชิตัง ธรรมังนมัสสามะสุวัติโหตุยานิทัพภูตาณิสัมมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเตขตถาคัตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนมัสสามะสุวัติโหตุบทที่11อาตานาติยปริตบทยอ่อสัพพะโรคะวินิมุโตสัพพะสันตาปะวัชิตโต พระเวระมะัติกันโตนิพุตโตจตุวังภะวะสพีติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินัส,สตุมาเตพะวันพระวัดวันตะรายโยสุขีทีคายุโกภะวะอภิวาทนาศีลีสนิจังพุทธาปจาย,ยโนจตารโรธรมมาวตันติอายุวันโนสุขังภะลัง บทที่12บทอาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระเาวาขยายังวิหรติขยาสีเสสัทิงพิขุสหัสเสนะตันตระโขพระเาวาพิขูอมันเตสิสพังพิกาเวอาทิตตังกิจจะพิกาเวสพังอาทิตตังจักคุ้งพิกเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตต ตั้งจากข END ูสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทางจากขุสัมผัสสปัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอะทุขามาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคักขินาโทสักขินาโมหคขินาอาทิตตังชาติยาสรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตังติวทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัปิทางโสตสัมผัสสปัญยาอุปัชติเวทย สุขังวาทุกังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีอริตังเกนะอริตังอริตังราคาคินาโทสักคินาโมหะคินาอริตังชาติยาสรามารณีนัสโกเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปายะเสหิอทิตันติวัทามิคานางอทิตังคันธาอทิตา ค่นะนวิญญาณังอธทิตตังคานัสัมผัสโสอาทิตโตโยมปิทางคานัสัมผัสสปัญยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขขังวาอะทุกขะมะสุขังวาตามปิธิตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคาขินาโทสักขินาโทหัดขินาอทิตตังชาติยาสรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิคงนะเสหิอุบาย,ยาเสถิอธทิตตังติวัานิ ชิวหาอธทิตตาราศาอธทิตตาชิวหาวิญญาณาอธทิตตังชิวหาสัมภโสอทิโตยัไมไปทางชิวหาสัมภสปัญจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุขามาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคคินาโทศักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชารามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวะธามิกาโยอธิโตโภทพะอธิตากายะวิญญาณังอธิตังกายะสัมภโสอธิโตยังปิทังกายะสัมภสปัญเจหิอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคคินาโทศักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชารามารเนนะโส เก็ยริปริเทีเวหิทุเกยริโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัาามิ มโนอาิตโตธรรมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทางมโนสัมผัสสังกัญาอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุกังวะอทุกขมสุขังวะตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขีณาโทสัคขีนามหขีณาอาทิตังชาติยาชรามารณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตัตติวะทามิเอวังปัสสังพิขเวสุตตวะอริยสาวะโกจักขูสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขูวิญญาณีปินิพินทติจักขู สามภาษีปีนิพินทติยัมปิทังจักุสัมพันธสปัญเซีอุปัสสติเวทยติตังสุขังวาทุขังวาอะดุขะมัสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติโสตัสมิงปีนิพินทัตติ สัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณนปินิพินทติโสตสัมภาเสปินิพินทติยัมปิทางโสตสัมภัสปัญเชียอุปชติเวทายตังสสขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานาสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานาวิญญาณนปินิพินทติคานาสัมภาเสปินิพินทติยัมปิทางคานาสัมภัสปัญเชียอุปชติเวทายตังสสขังวาทุกขังวาอุขะมาโสขังวาตัสมิงปินิพินทติชีวะหายยั ยปิน so ิพินทติรักเสสุปินิพินทติชีวะหาวิญญาณีปินิพินทติชีวะหาสัมผัสเสปินิพินทติยำปิดทางชีวะหาสัมผัสสปัญเซอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขัดมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายสมิงินิพินทติโพธเพสุปินิพินทติกายวิญญาณิปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยงปิดทางกายสัมผัสสปัญเซอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอะ ทุกข้ามาสุขังวาตาสมิงปินิพินทติ มนสมิงปินิพินทตติทมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณนปินิพินทติมโนสัมภสเสปินิพินทติยามปิทางมโนสัมภัสปัญจยาอุปัติเวทายตั้งสุขังวาทุกังวาอัทุกรมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติยานังหติขีนาชาติอุสิตังพรมมจาริยังกตังการานิยังนาปะรังอิทตายาติปะชานาติติ อิทหมะาโวจะพระควาอัตตะมนาเตพิกขุพระควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปัะเวยากะระยัสมินพันญะมาเนตสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอะสาวหิจิตตานิวิบสิงสุติ บทที่1 3อนันตลักขณาสุตังเอวมเมสุตังเอกังสม,มัยยังพระวาพารานสยามวิหาราติอิสิปตเนมิคาทาเยตันตะระโผพระควาปัญจะวัคีเยพิกัวอามันมาเตสิรูปังพิกะเวอันัตตารูปังจะหิทางพิกะเวอัตาอภาวิสสะในยิทางรูปังอภาทายะสังวัตเตยยะละเพทาจะรูเวเอวมัมเมรูปัง โหตูเอวังเมรูปังมาอโหสิติยสมาจะโขพิกเว์รูปังอนัตตาตสมารูปังอภาทายะสังวัตตินะจะลัพัติรูเปเอวังเมรูปังโหตูเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิกเวอัตาอภวิสันยิทางเวทนาอภาทาธยสังวัตเตยาระเพธาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจะโขพิกเวเวทนาอนัตตาตสมารูาัย ยสังวตตินะจะรับปิเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิกะเวอัตาอภวิสัญญาอีทางสัญญาอภาทายะสังวรเตยะรับเพธะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตูเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสษมาจะโกพิกเว สัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอภาทายะสังวัตติณะจะลับพติสัญญาญะเอวังเมสัญญาโหตูเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหีธรรมพิกกเวอัตาอภวิสังสุณยิธรรมสังขาราอภาทายยสังวัตเตยุงลพิธาจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอหิสุติยัสมาจะโหพิเกเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอภาธายสังวัตตินะจารพัติสังขารเรสุเอวังเมสังขาราโหตูเอวังเมสังขารามาอหิสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทางพิฆเวอัตาอภวิสัตนายิทางวิญญาณังอภาธายสังวัตเตยะลับเพศธาะวิญญาณีนเอวังเมวิญญาณังโหตูเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจากโหพิฆเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาธายสังวัตตินะจารพัติวิญญาณีนเอวัง เมวิญญาณังโหตูเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตั้งกิงมัญญาธาภิขเาวเูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปปริณามะธามังกัาลังนุตังสามะนุปัสสีตุงเอตังมะมะ เอโซหะมัสมีเอโเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญยะธภิกขเวเวทนานิจาวาอานิจาวาติอนิจาพันเตยมปนานิจังทุกข,ขังวาตังตสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปริณามาธรรมังกันลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหะมัสมีเอโเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญยะธภิกขเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยมปานิจังทุกขังวาตังสุขัง วาติทุกขังพันเตยังปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกันลังโนตังสัมมนุปสิตรุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสอัตตาติโนหิตังพันเตยังปานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยังปานิจังทุกขังวิปปารินามะธรรมังกันลังโนตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสอัตตาติโนหิตังพันเต ตังกิงมัญยาถากิขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปะวิปะรินามะทำมังกรลังนุตังสัมมุปสิตตุงเอตังมะมาเอโสหามัสมีเอโสมีอตาติโนเหตังพันเตตัสมาหิตัสมาตัสมาติหะพิขเวยามกิจิโรปังอติตานาคตปัจุบันนังอัชตังวาหิทาวาโอราริกังวาสุ ุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะมีโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาปูตัง,ตงสัมมาปัญญายทัตถพามยากากาจิเวภะนาอติตานาคตปปจจุปนาอัจตะวาพะหิตทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณี ตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัสปัญญายะทัทธปัยากาจิสัญญาอติตนาคตปปจุปนาอชตวะพหิตทวาโอราริกาวาสุกุมาวาหินาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสัญญา เนตังมะมะเนสุหะมัสม <N ed começ diyorum> ีนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายัตถทัพปางเยเกจิสังขาราอติ d านาคตตปจจุปนาอัฉตะอัชตะวาอัชตาวาพระหิทธภาวโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายเยทูเรสันติเกวาสเพสังขาราเนตังมะมะเนสุหะมัสมีนะเมโสอัตตาติเอวะ เมตังยถาภูตังสมัตปัญญายถาทัพพังยังกิจจิวิญญาณังอตี d าน a คัตตุปจุบันังอะตังวาพระหิทธวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเมตังมะมะนิโสหัมมัสมีนะเมโสอัตาดีเอวะเมตังยถาภูตังสมัตปัญญายาถาทัพพังเอวังปัสังพิกะเวสุตตะวาอริยะ อริยสาวกโอรูปสัมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังปรามมะจริยังกตังการานิยังนาปรัง อิทตายาติปชานาติติอิทัมโวจกักภควะอาตตมนาปัญจวคิยาพิพกูภควะโตภาษิตังอภินันทุงอิมัสมินจักปณะ,ะเวยากะระยัสมินพันยะมาเนปัญจวคิยานังพิกูนางอนุปาทายา,าสเวหิจิตตานิวิมุติจิงสุติ